สวัสดีเพื่อนๆ FC ทุกๆท่านค่ะ วันนี้แอ๊ดพาชมต้นเล็บครุฑด่างนะคะ สวยมากๆกำลังงาม กอกำลังสวย เห็นแล้วอยากให้ทุกคนได้ชม ความสดใสของต้นไม้ ใบไม้ ลวดลายที่สวย เกิดขึ้นจากธรรมชาติ อีกหนึ่งสายพันธุ์ของเล็บครุฑ เล็บครุฑมีหลายสายพันธุ์นะคะ มีทั้งเล็บครุฑด่าง เล็บครุฑเขียว แล้วก็เล็บครุฑที่ทานได้ค่ะ เขาเป็นไม้มงคล ไม้ประดับ ไม้ฟอกอากาศค่ะ ฟังเสียงธรรมชาติเสียงนกร้อง แข่งกับเสียงแอดเลยค่ะ นี่แหละธรรมชาติของบ้านสวน เขาไม่ทิ้งช่วงจังหวะให้เราได้พูดเลย เสียงนกแจ้วแจ้ว โอ้โห ทุกคน ชมใบไม้ของบ้านสวนดีกว่าค่ะ วิธีการขยายพันธุ์ของเล็บครุฑไม่ยากนะคะ แอดใช้วิธีตัดกิ่งปักชำค่ะ เวลากิ่งในที่โตแล้วสูงได้ขนาดแล้ว เพราะเขาเป็นกิ่งที่ไม่ใหญ่ไม่โต เราก็สามารถตัดทอนเขา แล้วก็หาดินที่ร่วงซุย ที่มีแร่ธาตุสารอาหาร มีปุ๋ยของใบไม้ มีปุ๋ยของมูลไส้เดือน เอาเขาปักชำลงไปแล้วไว้ในที่ร่มนะคะ ที่ไม่มีแสงแดดค่ะ ถึงจะมีแสงแดดก็เอาไว้แสงแดดลำไรใต้ร่มไม้อะไรก็ได้ค่ะ อาทิตย์เดียวเขาก็จะติดรากแล้วค่ะ ไม่นานนะคะ พอเข้าอาทิตย์ที่2เราก็จะเห็นยอดอ่อนใบอ่อนของต้น แต่ที่สำคัญเราต้องรดน้ำนะคะ ไม่ใช่เอาเขาตั้งแล้วตั้งเลยไม่ได้รดน้ำก็ไม่ได้นะคะ ต้องรดน้ำเขาด้วยค่ะทุกวัน เพราะว่าถ้าเขาไม่ได้รับน้ำฝน ดินเขาก็จะแห้งค่ะ ต้องให้เขาชุ่มอยู่ก่อนค่ะ บางคนก็เอากิ่งเขาปักชำแล้วใส่ถุงแล้วก็มัดปาก รดน้ำให้ชุ่มแล้วมัดปากเพื่ออบไว้ อันนั้นก็สามารถแตกรากได้ค่ะ แต่แอดคิดว่ามันทำให้ใบที่ออกมาใหม่ มันช้า มันไม่สวย แต่ที่แอดตัดกิ่งเป็นทอดๆแล้วลิดใบออกให้เหลือน้อยลงในการคายน้ำ จะทำให้เขาแตกรากไวกว่า แอดจึงไม่เคยใส่ถุงหรืออบค่ะ ปักชำใส่กระปุกใส่อะไรไว้ตามธรรมชาติเลยค่ะ อย่างกระถางนี้อันเล็กนี้ที่แอดทำ นี่ค่ะ สวยงามมากๆเลยนะคะทุกคน นี่เป็นแล้วค่ะ ไม่ยากเลยนะคะ เราปักชำเขาไว้แบบนี้เลยค่ะ ภายในก็เป็นแบบนี้นะคะ ใส่กระถางใส่กระปุกอะไรสวยๆ ตั้งไว้เด่นๆมุมไหนมุมหนึ่งของบ้าน หรือตั้งโต๊ะไว้รับแขกดูใบสวยๆของเขา ก็สบายตานะคะ นี่แหละความสวยงามของต้นเล็บครุฑ มนต์เสน่ห์ของไม้ใบ เพราะด่างสวยจริงๆ แอดปักชำปลูกเขาไว้เยอะหลายกระถางค่ะ พอเอาไว้จัดสวนผสมมุมต่างๆ มันทำให้เราดูแล้วร่มรื่นสบายตาค่ะ ลักษณะกิ่งต้นเขาเป็นแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ ที่เป็นกิ่งทั้งตั้งอยู่นี้ก็คือปักชำค่ะ เห็นกิ่งเห็นใบของเขาแล้ว สดชื่นค่ะ นี่แหละการเติบโตของใบไม้ที่ใบสวย จัดลุมจัดสวน ส่วนไหนต่างๆ ทำให้เราสบายตาค่ะ ขอบคุณทุกคน ขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามารับชมนะคะ มาอยู่เป็นเพื่อน ขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขเจอแต่สิ่งดีๆ เป็นกำลังใจให้แอดหน่อยนะ แอดกำลังทำหลักกิโลค่ะ ขาดอีกพันกว่าๆค่ะ เกือบ 2,000 นั่นแหละค่ะ ถึงจะถึงเส้นชัย เป็นกำลังใจกันหน่อยนะ ชมคลิป แล้วขอให้ทุกคนพบเจอแต่สิ่งดีๆ คิดสิ่งใดสมปรารถนา แล้วพบกันใหม่นะคะ เสียงนกร้องธรรมชาติเยอะมากๆค่ะ นี่แหละบ้านสวน ต่างจังหวัด ที่แอดอยู่นี่คือจังหวัดชัยนาทค่ะ บ๊ายบาย